อนุทินลั่น พร้อมเป็นนายกคนที่ 32 แต่มีเงื่อนไขคืนอำนาจใน 4 เดือน บรรยากาศทางการเมืองคึกคักไม่น้อยเลยครับ ที่พรรคภูมิใจไทยมีการแถลงข่าวสำคัญ โดยคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้ออกมาพูดถึงความพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลชุดต่อไป เพื่อแก้ไขปัญหา และขับเคลื่อนประเทศที่รักของเราให้เดินหน้าโดยไม่หยุดชะงัก ท่านบอกว่าตัวท่านเองพร้อมมาตั้งแต่ปี 2562 แล้ว ที่จะทำงานเพื่อบ้านเมืองและประชาชน
ฟังดูเป็นการรวมตัวเพื่อแก้ปัญหาของประเทศโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ แล้วมีใครมานั่งร่วมแถลงด้วยบ้างคะ
ต้องบอกว่ามากันหลายคนเลยครับ แม้คุณอนุทินจะบอกว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องจำนวนตัวเลขแต่บรรยากาศที่เห็นก็คือมีสสจากหลายพรรคมานั่งร่วมวงด้วย โดยเฉพาะฝั่งรวมไทยสร้างชาติที่ดูเหมือนจะมีคุณสุชาติชมกลิ่นมานั่งอยู่เกือบติดกับคุณอนุทินเลย คุณสุชาติบอกว่ามากัน 16 คน โดยใช้เอกสิทธิ์ของสสเพื่อให้ประเทศเดินหน้า นอกจากนี้ยังมีคุณธนกรวังบุญคงชนะจากรวมไทยสร้างชาติด้วยฝั่งพลังประชารัฐก็มีคุณสันตินั่งอยู่ข้างคุณอนุทิน ที่น่าสนใจคือมีคุณนิพนธ์บุญญามณีนั่งอยู่ทางซ้ายสุดที่น่าจะเป็นประชาธิปัตย์นะครับ
โอ้โห แสดงว่าเป็นการรวมตัวจากหลายขั้วเลยทีเดียว แล้วคุณอนุทินพูดถึงประเด็นสำคัญอะไรบ้างคะ
คุณอนุทินได้กล่าวถึงเงื่อนไขที่ทางพรรคประชาได้แจ้งให้ประชาชนทราบ และกลุ่มของพวกเขาทุกคนก็ได้รับทราบเงื่อนไขนี้ มีการหารือพูดคุยกัน แล้วได้มอบให้คุณอนุทินไปหารือกับพรรคประชาเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ซึ่งทางพรรคประชาก็รับทราบเจตนารมณ์ของทุกคน และกลุ่มของพวกเขาก็ยืนยันที่จะดำเนินการตามที่หารือกันไว้ โดยสาระสำคัญและรายละเอียดที่เป็นประเด็นหลักๆนั้น เห็นพ้องต้องกันทุกประการ ท่านยังย้ำด้วยว่าไม่สามารถปล่อยให้ประเทศหยุดชะงักได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหากเป็นกลุ่มเดิมอาจจะแก้ไขไม่ได้ แต่ถ้าเป็นกลุ่มของพวกเขามั่นใจว่าจะแก้ไขได้ พวกเขาห่วงใยบ้านเมือง และต้องการคืนความสงบสุขให้บ้านเมืองฟังดูจริงจังและมุ่งมั่นมากเลยนะคะ แล้วเงื่อนไขสำคัญที่ว่านั้นมีอะไรเป็นประเด็นหลักๆบ้างคะ เงื่อนไขหลักๆที่คุณอนุทินพูดถึงคือ เรื่องของการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ การแก้ไขปัญหาและคืนความสงบสุข รวมถึงการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหาความสัมพันธ์อย่างรุนแรง และที่สำคัญมากๆคือ หลังจากที่รัฐบาลแถลงนโยบายเข้ารับตำแหน่งแล้ว พวกเขาจะคืนอำนาจให้พี่น้องประชาชนภายในเวลา 4 เดือนด้วยการยุบสภาเพื่อให้ประชาชนได้รีเซ็ตประเทศอีกครั้ง และได้ใช้อำนาจตัดสินใจอนาคตของบ้านเมือง เลือกผู้ที่จะมาบริหารประเทศต่อไป ท่านย้ำอีกว่าการเข้ามาตรงนี้ต้องแลกกับการสูญเสียบางอย่าง แต่ไม่สามารถปล่อยให้ประเทศมีความคลุมเครือ หรือขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้ต่อไปได้
4 เดือนนี่เร็วมากๆเลยนะคะ แล้วทางพรรคประชาเขามีท่าทียังไงกับข้อเสนอเหล่านี้คะ
คุณอนุทินบอกว่าทางพรรคประชาก็ถือว่าไม่มีข้อขัดแย้งหรือไม่เห็นด้วยในหลักการ เพียงแต่ยังเหลือในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อย เพราะพรรคประชาต้องการให้มีการตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษรกำกับไว้ ซึ่งก็เป็นแนวทางการดำเนินงานของพรรคประชาและเป็นส่วนสำคัญในการช่วยหาทางออกให้ประเทศ คุณอนุทินยอมรับว่าถ้าอยู่ในเงื่อนไขก็ต้องรับเงื่อนไขนั้น ท่านมองว่าไม่มีคำว่าเร็วเกินไปหรือช้าเกินไป เพราะรู้ว่าเงื่อนไขเวลามีเท่านี้ จึงต้องจัดลำดับความสำคัญของปัญหาบ้านเมืองที่ต้องแก้ไขทันที
แสดงว่าก็ยังต้องมีการพูดคุยรายละเอียดกันอีกหน่อยใช่ไหมคะ แล้วมีพรรคหรือกลุ่มอื่นๆมาแสดงความเห็นหรือสนับสนุนคุณอนุทินเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับ คุณสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ ก็ได้ออกมาแถลงว่าพรรคของท่านได้รับฉันทานุมัติจากประชาชน ให้มาหนุนคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี โดยให้เหตุผล 3 ประการคือปัญหาสังคม ปัญหาเศรษฐกิจ และปัญหาความมั่นคงชายแดน นอกจากนี้ยังมีคุณนิพนธ์บุญญามณีใกล้กล่าวในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่อยากเห็นบ้านเมืองเดินไปข้างหน้า จึงเห็นด้วยและสนับสนุนให้มีการแก้กฎหมายที่จะเป็นเครื่องมือในการเลือกตั้ง เมื่อแก้กติกาการเลือกตั้งหรือรัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว ก็จะนำไปสู่การเลือกตั้งให้ประชาชนได้ตัดสินใจเลือกผู้บริหารประเทศต่อไป
ดูเหมือนจะมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ ว่าต้องการให้ประเทศเดินหน้าและมีการเลือกตั้งใหม่
ใช่ครับ แล้วที่น่าประหลาดใจอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณศักดาวิเชียรศิลป์สสเพื่อไทยเขต 4 กาญจนบุรี ก็มานั่งร่วมแถลงด้วย คุณศักดาบอกว่ามากัน10 กว่าคน โดยเป็นเอกสิทธิ์ของสสที่อยากเห็นบ้านเมืองไปได้ และมั่นใจว่าคุณอนุทินเหมาะสมที่สุด ซึ่งการมีสสจากพรรคเพื่อไทยมาเป็น10 กว่าคนนี้ก็ถือว่ามีผลไม่น้อยเลยนะครับในเกมการเมือง คุณอนุทินเองก็บอกว่าไม่ได้ปิดกั้นพรรครัฐบาลข้างหน้าเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ มีวัตถุประสงค์แน่นอน ที่จะต้องแก้ไขปัญหาให้ผ่านไปได้เร็วๆ ดังนั้นถ้ามีพรรคใดกลุ่มใดที่เห็นว่ามีความสามารถมาช่วยสร้างชาติ ช่วยให้ทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ พวกเขาก็ไม่มีการตั้งแง่ใดๆเลย
แสดงว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยมั่นใจว่ามีเสียงเพียงพอที่จะเสนอต่อพรรคประชาเพื่อจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วใช่ไหมคะ
คุณอนุทินย้ำว่าณปัจจุบันนี้ พวกเขามีเสียงเพียงพอที่จะเสนอให้พรรคประชามีความวางใจว่าการร่วมมือกันระหว่างพรรคประชากับกลุ่มของพวกเขาจะทำประโยชน์ให้บ้านเมืองได้อย่างเต็มที่ และจะเร่งจัดตั้งรัฐบาลเพื่อบริหารราชการแผ่นดินให้เร็วที่สุด ดูจากภาพรวมแล้วการเมืองไทยตอนนี้เดินเร็วมากจริงๆครับ มีการรวมตัวกันอย่างไม่คาดฝัน และมีข้อเสนอที่น่าติดตามว่าจะเป็นไปได้จริงแค่ไหน
น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าเกมการเมืองหลังจากนี้ จะเดินไปในทิศทางใด จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลตามกรอบเวลาและเงื่อนไขที่พูดถึงได้หรือไม่ ถ้ายังไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับ เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ